อ่าสิครับผมโอ้สามเมแต่ตอนนี้ผมได้ของมาใหม่มันคือนี่ เมา ย้อนกลับคืนวันวานโอ้ก็อีกอีกยังวะ วันวานหน่อยตั้งแต่ตอนผมรีวิวเมาส์ตัวแรกน่าจะเป็น สี่ห้าศูนย์สอง ซึ่งตอนนี้แม่งตายไปละนะช่างแม่ง เรามาแกะกล่องกันดูดีกว่าอ่าดูก่อนว่ามันชื่อรุ่นว่าอะไรเออมันชื่อมันคือเมาส์ HyperX Per Perfy Perfy Hunter สอง เป็นรุ่นที่สองรุ่นแรกจะเป็นรุ่นที่มันจะมีรูมีรู ผมเลือกมาตัวนี้เป็นตัวสีขาวเพราะว่าอุปกรณ์ gaming gear ของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ จี เก้าศูนย์สาม กับ ตัวนี้นี่วูรุ่นคลาสสิกเลยเนี่ย มันคือ จี สี่ศูนย์สอง เออ จี สี่ศูนย์สอง หายากในช่วงนี้หายากมากแต่ผมไปเดิน <laughs> ผมผมไปซื้อไอ้เมาส์ตัวเนี้ยเนี่ย ไป เจ บี เซ็นทรัลบน เจอตัวนี้ขายอยู่อันเดียวคือเอาง่ายๆเลยคือไอ้ตัวเนี้ย มันตกรุ่นไปแล้ว ผมเอามาใช้เล่นเกมสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าอืม ก็ดีอยู่นะ แต่มันยังมีปัญหานิดๆหน่อยๆอยู่เรื่องน้ำหนักบ้างเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เมาส์น้ำหนักเบายังไม่มี ขาดไม่ได้เลยมันเป็นทัดเนี่ย เออหรือไม่ดูรอบกล่องด้วยวะ นี่อันนี้คือหน้ากล่อง มันไม่โฟกัสหรอกกล้องเลย อ่านี่คือหน้ากล่องน้ำหนักห้าสิบสามกรัมเป็นเมาส์เบา ด้านข้างมีบอกประเภทสินค้า ฝั่งนี้เป็นบอกสรรพคุณของมันเซนเซอร์เป็น HyperX ยี่สิบหก เค เซนเซอร์รองรับทั้ง Windows ข้างหลังก็เป็นพวก ข้อมูล นิดๆหน่อยๆดูที่ข้างในแถบอะไรบ้าง ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลยเออ อยู่นี่ นี่ ก็ดม กลิ่นของใหม่นี่มันช่างหอมจริง เดี๋ยวมา ปึ๊บ อันนี้คือตัวเมาส์ ข้างในก็จะมี ถุงผ้า มันคือ กิ๊บ กิ๊บมือ มันก็เหนียวอยู่อะ มีอันเดียววะ ว่ายังมีอีก เดี๋ยวไม่หมดอ่านี่คือกิ๊บตรงนิ้วตรงคลิก อันนี้ก็เป็น อันนี้คือปีด ปีดสำรอง โอ้ยมีคู่มือคู่มือมีทุกภาษาเลยนี่มีทุกภาษาที่เป็นภาษาไทยเออจริงด้วยมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษอ่ะสุฟ้าสุท่าสุฟ้าสุท่าสุแม่มุกเก่าคนนี้ผ่านมากี่ปีก็ยังเล่นอยู่อ่ามาแกะกันนี่ จะมีล็อกข้างหลัง แงะมันออก เอาแกะยังไงเนี่ย อ๋อนี่ต้องพับก่อนนี่พับ แล้วก็แกะออกมา มันจะพยายามแกะให้มันสวยงามที่สุด อ่ะแล้วข้างนี้มีอีก เอา หาเอ้ยว่าแต่แกะให้สวยงามขาดจ้อย แกะออกมาแกะแกะไม่หมดโอ้นี่คือสาย เออผมลืมบอกว่าผมซื้อมาตัวนี้เป็นตัวมีสาย เทียบกับน้ำหนักนี่ตัวทั้งสายนะ ตัวเนี้ยเบากว่าเบากว่าห้าสิบสามกรัมกับตัวนี้ ร้อยกว่ากรัมค่ะต่างกันครึ่งหนึ่ง มีอะไรเนี่ยอ๋อมีกระดาษตัวนี้เป็นกระดาษเนี่ยออกมา อืมข้างใต้ สวยงาม สายพลาคอตหรือภาษาไทยเรียกสายถัก อืมเอออ่อนนะ ผมว่ามันอ่อนเลยล่ะ เพราะว่าผมเคยใช้สายของ Logitech ตัว จี เก้าศูนย์สามนี่แหละ มันมีแต่กระดาษ รักโลกลดพลาสติกแต่ใช้กระดาษ แต่ต้นไม้เหมือนเดิมโอ้นี่สาย สายขาว เทคโนโลยีสายขาวคือสายพุทธะ มันที่อย่างนี้อะไรเนี่ย <laughs> พันกันอยู่ จัดให้มันตรงให้มันสวยงาม ตัวสายอ่อนแต่รู้สึกว่าจะเป็น ช่องว่างๆข้างในเนี่ยรู้สึกตอนคลิก เสียง มันแบบ ตื้นนะคลิปมันตื้นตื้นเลยเมาส์มันจะเป็นทรงแบนออกเป็นแบนหน่อย เดี๋ยว ขอลองสัมผัสในการจับดูหน่อย จับ ปึ๊บ อ๋ออันนี้จะจับทรงเรียกว่าทรงปาล์ม จะเป็นประมาณนี้ อ๋อคอคลิปมันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่า single clip มันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะจับตัวไหนก็คลิกได้สบายเมาส์ไอ้ตรงเมาส์กลางมันจะมีความคล้ายกับไอ้ของ ซูวี่ มีปุ่มปรับ ดี พี ไอ เมาส์ห้าเมาส์หก ไงกันบ้างครับกันใช้เมาส์ ไอ้กูเกือบพูด Logitech ละ HyperX เอ่อ Perla ฮันอะไรเนี่ยความรู้สึกแต่ที่ผมใช้นะผมรู้สึกว่าด้วยความที่ว่าผมเพิ่งใช้เมาส์เบาเป็นครั้งแรกทำให้รู้สึกเวลาสะบัด รู้สึกบางทีมันยังกะระยะไม่ได้แต่ก็สะบัดง่ายขึ้นนะเทียบกับเมาส์หนักกันเดิมแล้วนี่รู้สึก สะบัดง่ายขึ้นคุมง่ายขึ้นแล้วก็ ด้วยทรงที่ว่าเป็นเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นทรงที่มัน บานออกข้างๆตรงนี้จะเป็นเรียบๆจับแบบ เวลาสะบัดรู้สึก รู้สึกเบาอ่ะแต่อธิบายไม่ถูกมันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทันทีในส่วนซ้ายเนี่ย ทำให้รู้สึกแบบเหมือนไม่มีสายเลยพวกผมจะใส่กับเมาส์บันจี้ด้วยรู้สึกว่าเออเหมือนสายมันไม่มีอ่ะมันเป็นเมาส์ไร้สายเลยก็คลิปนี้พอไว้แค่นี้ดีกว่า ก็เป็นไงกันบ้างครับกับงัดกล่อง เมาส์ตัวใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องโอ้สามเมตรด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ เพจโอ้สามเมตรด้วย ก็คลิปนี้พอไปแค่นี้บ๊ายบาย